สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆชาว A-Car Premium ทุกท่าน วันนี้วันที่ เก้า ก้าวแรกของปี ผมก็เลยมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอครับ ก็คือเจ้าคันนี้เลย BMW 520d M Sport นะครับ LCI ตัวนี้เป็น LCI แท้นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ความพิเศษของเจ้าคันนี้คือมือแรกมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง แถมเจ้าของเก่าเนี่ยยังเซอร์วิสศูนย์ BMW ตั้งแต่ หนึ่ง กิโลแรกจนถึงระยะทางปัจจุบันนะครับ เจ้าคันนี้ใช้งานมาเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเท่านั้นเอง สำหรับราคานะครับคันนี้ผมตั้งขายอยู่ที่ราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกกับเพื่อนๆวันนี้วันที่ เก้า ก้าวแรกของปีนะครับ เอาส่วนลดไปเลย ห้าหมื่น บาท เหลือเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ยังไม่พอนะครับ คันนี้มาพร้อมกับ warranty เข้าศูนย์ BMW Thailand ทั่วประเทศอีก หนึ่ง ปี พร้อมกับยางใหม่อีก สี่ เส้น สำหรับท่านไหนที่สนใจจะซื้อเงินสดนะครับ คันนี้ไม่มีบวก แวต เพิ่มนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะจัดไฟแนนซ์คันนี้ดาวน์เริ่มต้นเพียง ศูนย์ บาทนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ถึงเจ้าของคนใหม่นะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถแอดไลน์มาคุยกับผมได้นะครับ ที่ ไลน์ แอด แอท เอ คาร์ พรีเมียม นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ